ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศรานิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง เพลิงสวาทเจ้ามาเฟีย ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทที่ สิบหก ฮิวกำลังมึน ใหญ่ผู้หญิงขี้เมาตรงหน้าบอกชัดเจนว่าไม่ต้องการอะไรตอบแทน หรือความรับผิดชอบที่เขากลั้นใจหยิบยื่นให้ เธอไม่ต้องการอะไรสักอย่าง และยังมีหน้ามานอนหลับโดยที่เขายังค้างคาใจ ผิวกายขาวๆใต้ร่มผ้า มันขาวกระจ่างแยงในตา ที่สำคัญ ปฏิกิริยาของเขาที่มีต่อเธอมันแปลกๆ เมื่อคิดว่าหลังจากที่แยกจากกัน ลินดาจะโผล่เข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของใคร เมื่อเธอลิ้มรสความซาบซ่านในรสรักไปแล้ว ดูท่าว่าเธอก็ชื่นชอบมัน หากเธอปรารถนาไปอยู่ในอ้อมกอดของผู้ชาย แล้วเขาล่ะ เขายอมได้หรือ เมื่อร่างกายของเธอเขาเป็นคนตีตราคนแรก ลินดา เรามาลองคบกันไหม หลังจากวนเวียนคิดอยู่หลายตลบ ฮิวตัดสินใจพูด เมื่อมันก็คงไม่ได้เลวร้ายนักที่จะคบกับลินดาโคลอฟสกี้ เมื่อเธอก็สะสวยไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าใครๆ แค่ปรับเปลี่ยนการแต่งตัว รับรองได้ว่าลินดาในลุคใหม่จะต้องสวยเตะตา พูดเป็นเล่นไปนะฮิว คุณไม่อยากทำแบบนั้นหรอก เป็นอีกครั้งแล้วสินะที่เขาถูกปฏิเสธ ฮิวคิดอย่างปลงๆ ทำไมลินดา ผมไม่ดีพอหรอ ผมถึงถูกคุณปฏิเสธ เปล่าฮิว คุณดีมากๆ จนลินดาคิดว่าตัวเองต่างหากที่ไม่เหมาะกับคุณ ลินดาแข็งกระด้างเกินหญิงไปสักหน่อย จนเกรงว่าจะทำให้คุณเสียเวลาเปล่า อาจจะมีคนที่เหมาะกับคุณมากกว่าลินดาก็ได้ค่ะ คนที่เข้ากับคุณได้ดีนะ เราสองคนเข้ากันได้ลินดา ดีซะด้วย ฮิวพูดยิ้มยิ้มเมื่อนึกถึงกิจกรรมรักที่เพิ่งจะจบลงไปสดๆร้อนๆ ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นฮิว คุณนี่หื่นกว่าที่ลินดาคิดนะ รูปลักษณ์คุณออกจะดูดี ไม่คิดว่าคุณก็มีจุดที่ใครๆก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน มันฝังอยู่ในกมลสันดานผู้ชายทุกคนนั่นละลินดา เพียงแต่ว่าใครจะแอบซ่อนสันดานอย่างนี้จากคนภายนอกได้สำเร็จแค่นั้น ความรู้ใหม่แฮะ ลินดาเพิ่งรู้ว่าผู้ชายชอบเรื่องที่มันต่ำกว่าสะดือ <laughs> ก็ตรงนั้นมันน่าสนใจและน่าค้นหานะคนสวย มันหอมหวานชวนให้ดื่มชิม และมันก็ทำให้ร่างกายซาบซ่าน คุณไม่ได้รู้สึกเช่นเดียวกันกับผมหรอ ไม่เอาไม่เอา ไม่พูดถึงแล้ว ลินดาขอพัก เหนื่อยแทบขาดใจ หมดแรงแล้ว ขอนอนนะ เธออ่อนเพลียและเหนื่อยเกินกว่าจะต่อปากต่อคำกับฝ่ายตรงข้าม จึงตัดบทและหลับตาลงเพื่อชาร์จพลังในร่างกาย อืม ร้อนไหม เสียงพึมพำถามอยู่ไกลๆ นิดหน่อย เธอขยับปากตอบโต้โดยไม่คิดจะลืมตา เหนียวตัวไหม นิดหน่อย เธอขยับปากตอบโต้โดยไม่คิดจะลืมตาอีกครั้ง ก่อนที่จะรู้สึกว่าตัวเองลอยวูบขึ้นจากพื้นเตียง จึงรีบลืมตาขึ้นมองด้วยความแปลกใจ คิดจะทำอะไรฮิว อาบน้ำเหนียวตัวนอนไม่หลับหรอกนาอาบน้ำกันดีกว่า เขาพูดเสียงเรียบๆก้าวเท้าลงจากเตียงโดยอุ้มร่างอวบอัดของลินดามาด้วยกัน พูดเป็นเล่นฮิวลินดาไม่มีแรงเหลือแล้วลินดาอยากพัก ไม่เป็นไรทูนหัวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมเองผมเต็มใจบริการ ไม่เอา เสียงทั้งหมดถูกกลืนหายไปหลังจากฮิวฉกริมฝีปากตัวเองปิดทับภายในห้องน้ำเย็นฉ่ำกลับร้อนระอุขึ้นเมื่อชายหนุ่มบริการลินดาอย่างดีจนเธอได้แต่สถานแล้วสถานอีกร่างกายเกือบปริแตกเป็นเสี่ยงๆสำลักความสุขที่สาดสัดเข้าใส่ด้วยฝีมือของฮิว ฮิวลินดาไม่มีแรงขยับตัวแล้วลินดายอมแพ้ได้โปรดให้ลินดาพักนะ เสียงอ่อนระหยจากริมฝีปากจิ้มลิ้มเธอวอนขอเสียงแหบปรา ได้เลยคนสวยที่เหลือผมบริการเองแต่ แต่อะไรอีกฮิวลินดาไม่ไหวแล้วจริงๆ ไม่มีอะไรมากทูนหัวแค่ ตื่นมาขออีกยกเป็นค่าจ้างก็แล้วกัน ฮิวลินดาเบิกตาโตๆเธอมองชายหนุ่มอย่างไม่เชื่อสายตาฮิวยิ้มแป้นเขาเหมือนหนุ่มกลัดมันที่ไม่รู้จักอิ่มจักพอทั้งๆที่เพิ่งจะสุขสมไปหมาดๆ ผมบอกแล้วลินดาคุณกับผมเข้ากันได้ดีดีมากเสียด้วย ฮิวพูดเสียงปร่ารู้สึกเหมือนโดบยาเข้าไปสักหนึ่งถึงสองโดสเมื่อร่างกายคึกคักพร้อมขึ้นสังเวียนตลอด ลินดาจะตายไหมฮิวลินดาจะตายไหมคนคึกอะไรนักหนาคะ ไม่เคยมีใครตายเพราะลิ้มรสสวาทลินดามีแต่สุขใจและอิ่มเอม มีฮิวจะมีลินดานี่แหละคนแรกคุณคึกจนไม่หยุดพักลินดาสิจะตาย คุณยอมแพ้ผมหรือลินดาคนอย่างคุณยอมอะไรง่ายๆหรือไง คำถามที่เธอได้ยินเหมือนอยู่ไกลแสนไกลเมื่อกำลังจะเข้าสู่ห้วงนิทราเพราะร่างกายเหนื่อยล้าจนกว่าจะฝืนไว้ได้ ไม่ตายเป็นตาย ลินดาไม่รู้ว่าตัวเองตอบอะไรออกไปเธอได้ยินแต่เสียงหัวเราะชอบใจของฮิวมันดังสะท้อนไปสะท้อนมาแต่เธอไม่สนใจหรอกตอนนี้ขอพักเอาแรงไว้ก่อนหากตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอจะไม่ยอมให้ฮิวได้มีโอกาสได้หัวเราะเยาะเธอเป็นอันขาดชายหนุ่มจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เธอต้องได้ยินเสียงของเขาวอนขอให้เธอเมตตาเธอคิดแบบนั้นในใจก่อนจะตกลงสู่ห้วงนิทราทั้งทั้งที่ริมฝีปากยังแต้มด้วยรอยยิ้ม แม่สาวไฟแรงสูงผมไม่เคยเจอใครร้อนแรงอย่างคุณมาก่อนเลยแล้วจะให้ผมปล่อยคุณหลุดมือไปได้ยังไงในเมื่อร่างกายของเราสองคนเข้ากันได้ดีเหมือนดังสวรรค์สร้างคุณเสร็จผมแน่ลินดา ฮิวช้อนอุ้มลินดาที่ตัวอ่อนปวกเปียกเธอคงหมดแรงจริงๆเพราะเขาเชยชมเธอหนักมือไปหน่อยหลายครั้งหลายหนจนนับไม่ถ้วนทั้งๆที่เป็นการเสียตัวครั้งแรกของเธอแม้สาวใจเด็ดก็สู้ไม่ถอยไม่ว่าเขาจะรุกหนักขนาดไหน เธอก็ตอบโต้แบบไม่ยั้งมือ เงอะเงอะงะงะบ้าง เพราะความไม่คุ้นเคย แต่พอจับจังหวะได้ เป็นเขาเองนั่นแหละที่เกือบพลาดท่าตกม้าตายก่อนเธอให้ขายขี้หน้าประชาชี เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปจะจัดหนักไม่ให้เธอมายิ้มเยาะอยู่แบบนี้ เพิ่งรู้ว่าได้นอนกับสาวสิงสิงมันกระชุ่มกระชวย เขานึกมาตลอดว่าแม่สาวพรหมจรรย์นั้นมากมีปัญหา แต่ลินดาผิดแผกจากคนอื่นๆ เธอไม่ต้องการความรับผิดชอบหลังเสียตัว แถมหัวไวเรียนรู้เก่ง แค่ไม่กี่ยกเธอช่ำชองจนเขาแทบสำลักความสุขตาย หิวอาบน้ำให้ลินดา เขาบรรจงเช็ดตัวให้เธอดิบดี แล้วจึงอุ้มขึ้นไปนอนบนเตียงนอน ที่ยับยุ่งเหมือนดังสนามรบ เพราะการรมรันพันตูของคนทั้งคู่ แม่บ้านมาทำความสะอาดคงจะบ่นตายห่า ดีนะเตียงไม่หักเพราะแรงโยก ฮิวบ่นเบาๆ เขาช้อนศีรษะของลินดาวางบนแขนแข็งแรง ดึงรังร่างอวบอัดเข้ามาไกลๆ หลับไหลเข้าสู่ห้วงนิทรา ลืมเลือนฑิฆัมพรได้อย่างสนิทใจเช้าวันใหม่ ลินดาลืมตาขึ้นมา หลังจากนอนพักเอาแรงจนหายเหนื่อย แต่สิ่งที่เธอกำลังผจญอยู่ในเวลานี้คือ ความปวดเมื่อยไปทั้งตัว ร่างกายรวดร้าว ประหนึ่งเมื่อค่ำคืนเธอใช้แรงอย่างหนัก จนร่างกายทานทนไม่ไหว ศีรษะปวดหนึบๆ มันปวดตุบๆ ผลข้างเคียงจากการดื่มหนัก เพราะผิดหวังในความรัก หลังคู่ขาเพศเดียวกันตีจากไปกับผู้ชายหุ่นกำยำ โอ๊ย ปวดทั้งตัวเลย เธอมองไปรอบๆตัว แต่มันไม่มีส่วนไหนคุ้นตาเลยสักอย่าง ความทรงจำลางๆ เมื่อค่ำคืนค่อยๆผุดขึ้นมาในหัวสมอง ลินดาจึงรีบผุดลุกขึ้นนั่ง เธอเปิดโปงผ้าที่ห่อหุ้มตัวอยู่ เมื่อมองร่างกายตัวเอง อ๋อ เสียงอุทานด้วยความตกใจ หลักฐานบนร่างกายเธอแสดงให้เห็นถึงวีรกรรมเมื่อค่ำคืน ตอนที่สติไม่เต็มร้อย ใคร ใครเป็นคนมอบร่องรอยแบบนี้บนตัวเธอ ลินดารีบกวาดสายตามองหา แต่สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่า เธอค่อยๆกระทดตัวลงจากเตียง มองหาชิ้นส่วนของเสื้อผ้า เพื่อจะได้สวมใส่บนร่างกาย เตรียมพร้อมไว้รับหน้ากับชายผู้นั้น กองเสื้อผ้ายับยุ่งมุมห้อง เธอขโยกขยเยกเดินไปคว้าขึ้นมา ก่อนจะเบือนหน้าหนี เพราะกลิ่นที่ฝังอยู่ตามเส้นใยสุดจะทานทน เธอหอบผ้าห่มพื้นโตๆไว้แนบอก เดินกระหย่องกระแหย่งตรงไปยังตู้เสื้อผ้าหลังโต เพื่อหาอะไรสักอย่างมาปกปิดร่างกายที่โป๊เปลือย ราวแขวนเสื้อผ้าเต็มไปด้วยเสื้อผ้าผู้ชาย เธอจับเนื้อผ้าดู เนื้อผ้านุ่มๆ และที่สำคัญป้ายที่ตีตราตรงคอเสื้อ เป็นยี่ห้อดังราคาแพงลิบ แสดงว่าผู้ชายที่เธอมานอนด้วย ไม่ได้โลคลาสอย่างที่กลัว เพราะหากเป็นเช่นนั้น มันจะเป็นความโชคร้ายซ้ำซ้อนที่ต้องเสียใจเสียตัวในวันเดียวกัน เสียงกระแอมดังขึ้นทางด้านหลังของเธอ ลินดาเตรียมจะกระโจนหนีเพราะตกใจ แต่เสียงทุ้มๆที่ดังขึ้นทำให้เธอตัดสินใจหันมาเผชิญหน้า เมื่อสิ่งที่เสียไปไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ ก็ต้องจำใจยอมรับผลของมัน ผมลงไปหาเสื้อผ้ามาให้คุณนาลินดา ชุดเก่าๆ คุณคงทนสวมมันไม่ได้หรอก มันเปรอะและเหม็นมากๆ ขขอบคุณค่ะ เธอหลบสายตาฝ่ายตรงข้าม เพราะแววตาของเขาลุ่มลึก มันชวนให้วิ่งเข้าใส่มากกว่าจะวิ่งหนี ชายหนุ่มตรงหน้าเธอสมบูรณ์แบบชนิดที่เธอเองก็คาดไม่ถึงว่าจะบังเอิญโชคดีที่ได้มอบสิ่งสำคัญของตัวเองให้กับอีกฝ่ายไปเพราะความเมา เพราะหากเป็นตามธรรมดา เธอและเขาไม่น่าจะโคจรมาเจอกัน เมื่อเส้นทางของคนทั้งคู่เป็นเส้นทางคู่ขนานที่ไม่น่าจะแวะเวียนมาบรรจบกันได้ ฮิวแอบอมยิ้มแม่สาวไฟแรงสูงเมื่อค่ำคืนดูจะสงบเสงี่ยมผิดปกติวงหน้าใสๆแดงก่ำคงเป็นเพราะกำลังอายสายตาเขามันทำให้ฮิวรู้สึกกระชุ่มกระชวยพิกลผู้หญิงตัวเล็กผมซอยสั้นเสมอติ่งหูลักษณะแข็งกระด้างมีความเป็นผู้หญิงในตัวน้อยนิดแต่หากเมื่อลอกคราบสิ่งเหล่านี้บนตัวเธอออกไปจนหมดเธอกลับมีทุกสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรมีไม่ว่าจะเป็นทรวงอกอวบๆตึงแน่นสะโพกไผๆชวนยั่วน้ำลายและที่สำคัญเนินนางอวบอูมที่เขาได้พิสูจน์มาทั้งคืนมันรัดรึงชวนให้ลุ่มหลงและยังไม่เคยเจอรสชาติสะอาดหวานหอมเช่นนี้จากผู้หญิงคนไหนมาก่อนฮิวจึงไม่อยากพละห่างจากเธอง่ายๆลินดาขอตัวกลับเลยนะคะ เธอใส่ชุดใหม่มันแปลกๆสำหรับเธอถึงจะขนาดพอดีเหมาะเจาะเหมือนกับวัดมาด้วยมือของตัวเองยกทรงพอดีเปรียจนเธอเองยังแปลกใจว่าทำไมฝ่ายตรงข้ามถึงรู้สัดส่วนของเธออย่างแม่นยำกระโปรงทรงเอเนื้อเรียบกริบกับเสื้อเชิ้ตสีขาวคอตั้งเธอไม่อยากเชื่อตัวเองเลยว่าหลังจากสวมมันลงไปบนร่างกายตัวเองภาพที่สะท้อนผ่านกระจกเงาจะเป็นตัวเธอเองเมื่อผู้หญิงคนในกระจกมันช่างสวยสง่าและดูเซ็กซี่วายร้ายคอตั้งๆบนตัวเสื้อส่งให้ลำคอเรียวของเธอชวนให้ค้นหากระโปรงทรงเอทำให้ช่วงขาเรียวของเธอดูเย้ายวนรสนิยมของหมอนั่นมันทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงเพียงแค่เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวฮิวมองลินดาตาปลอยเขากะไม่มีผิดตอนที่เห็นชุดนี้บนหุ่นโชว์ลินดาจะต้องสวมมันออกมาดูดีเพราะเธอมีทรวดทรงที่สวยงามแต่เธอซ่อนทุกสิ่งจากสายตาคนอื่นๆโดยการใส่เสื้อเชิ้ตตัวโครงๆและกางเกงยีนสีทึมๆหากลินดายอมไว้ผมยาวๆอีกสักหน่อยรับรองได้ว่าเธอจะสวยสะดุดตาจนคนที่เคยปรามาสเธอไว้จะต้องเสียใจที่มองข้ามเธอไปก่อนหน้านี้ คงยังไม่ได้หรอกลินดาเรามีเรื่องต้องตกลงกันก่อนครับเอาเป็นว่าผมจะจองร้านอาหารไว้เราดินเนอร์มื้อค่ำกันแล้วค่อยคุยเรื่องนั้นระหว่างมื้ออาหารก็แล้วกันนะ หิวร่ายาวๆแบบไม่เว้นช่องไฟให้อีกฝ่ายปฏิเสธเขามองเรือนกายอรชรของลินดาอย่างมีความหมายไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าเขากับลินดาเข้ากันได้ดีและเขาก็ยังไม่อิ่มในรสเสน่หาจากเธอจนต้องหน้าด้านหน้าทนทำไม่รู้ไม่ชี้เพราะรู้ดีว่าลินดาไม่ใช่ผู้หญิงที่เห็นแก่เงินจนกระโจนเข้าใส่เขาเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆที่สำคัญเลยลินดาเป็นทอมเธอชอบเรือนกายนุ่มนิ่มของผู้หญิงมากกว่าเรือนกายแข็งกระด้างของผู้ชายแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาฮิวทำให้เธอกลายเป็นสาวร้อนรักเขามั่นใจว่าสามารถเปลี่ยนให้เธอกลับมาเป็นเหมือนทุกๆคนได้เพราะสาวร้อนรักเมื่อค่ำคืนเธอยอดเยี่ยมและน่าปรารถนาจนเขาไม่สามารถตัดใจให้เธอกลับไปเป็นเหมือนเดิม เอ่อ คุยกันที่นี่เลยไม่ได้หรอคะ ลินดาคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรอีก ลินดาไม่โทษคุณหรอก แล้วก็ไม่ติดใจเอาความด้วย ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปไม่ดีกว่าหรอ ลินดาคิดว่าคุณก็ไม่น่าจะตัวเปล่าเล่าเปลือย น่าจะมีครอบครัวแล้วด้วย เพราะคะเนจากหน้าตาคุณก็ไม่น่าจะน้อย ใช่ครับ ผมอายุสามสิบสองปี แต่เผอิญว่าผมยังไม่มีครอบครัว ไม่มีก็ดีค่ะ ลินดาจะได้ไม่รู้สึกผิดมากไปกว่านี้ ตกลงลินดาไปเลยนะคะ คุณไม่กลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้หรอลินดา ผมไม่ได้ใช้คอนดอมเลยสักครั้ง คุณก็น่าจะรู้นี่ ลินดาคิดตามคำพูดของอีกฝ่าย หน้าเธอเห่อซ่านร้อนชา ถึงจะไม่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายมาก่อน แต่เธอก็ไม่ได้อ่อนเยาว์จนไม่รู้เรื่องแบบนี้ เออ คือ ไม่เป็นไรค่ะ ลินดารับได้ หากมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนแบบนั้นจริงๆ แต่ผมไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวครับ ผมยินดีที่จะรับผิดชอบคุณเหมือนอย่างที่บอกไว้ ระหว่างที่เรากำลังมีอะไรกัน จะ จะไม่ได้ค่ะ ลินดาไม่รู้ เธอหน้าแดงซาน เมื่อความทรงจำไหลย้อนกลับคืนมาในหัวสมอง มันเป็นฉากร้อนๆเดือดระอุ ร่างกายร้อนวูบวาบจนเกิดความรู้สึกแปลกๆตรงสัดส่วนด้านล่าง เธอรู้สึกถึงไอพิศวาสที่แผ่ออกมาจากร่างของฮิว มันทำปฏิกิริยากับเธอโดยตรง เพราะร่างกายของเธอจำสัมผัสลึกล้ำนั้นได้ด้วยดี ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีทบทวนความจำให้ลินดาด้วยตัวเอง ฮิวพ่นลมหายใจออกมาแรงๆ ร่างกายเขากำลังพลุ่งพล่าน หลังจากพูดเจรจากับอีกฝ่าย เขากลายเป็นคนความรู้สึกไวแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เพียงแค่เห็นอีกฝ่ายกระสับกระส่าย รับรู้ความในที่เขาสื่อถึงเธอ ไม่ ไม่ คำปฏิเสธไม่มีผลเหมือนเดิม เมื่อฮิวฟังเธอที่ไหน เขาเดินเข้ามาประชิดร่างกายของลินดา สองมือจับปลายคางของเธอดันให้แงนเงยขึ้น ดวงตาสีฟ้าทรงเสน่ห์ มันแฝงประกายล้ำลึกชวนให้ค้นหา ลินดาตกเข้าสู่วังวนของสายตาคู่นั้น จนลืมที่จะผลักไสฝ่ายตรงข้ามอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น จุ่มพิษหวานหอมรสชาติละมุนละไมที่ฮิวบรรจงมอบให้เพื่อเปลี่ยนความคิดของลินดาเสียใหม่ เธอตกหลุมฮิวจนได้ ลินดาคิดในใจด้วยความเพลีย ทั้งๆที่เชื่อมั่นมาตลอดว่าตัวเองนิยมชมชอบเพศเดียวกัน เมื่อความรักระหว่างตัวเองกับคู่ขาคนเก่า มันดูดดื่มลึกซึ้ง ไม่คิดว่าเพียงแค่ได้มีความสัมพันธ์กับผู้ชายแปลกหน้าเพียงครั้งเดียว มันจะทำให้อะไรๆในตัวของเธอเปลี่ยนไป เธอยอมรับอย่างไม่อายเลยว่า เธอชื่นชอบการปรนเปรอของฮิวเป็นที่สุด เมื่อเขาทำให้เธอรู้สึกดื่มด่ำและหวิวไหว ความซาบซ่านที่ได้เหมือนเธอหลุดไปอยู่นอกโลก มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูก รู้แต่ว่ามันทรมานปนความเสียวซ่าน ร่างกายปลื้มปริ่มอิ่มเอม พอจะเปลี่ยนความคิดได้ไหมทูนหัว เสียงแหบปรากกระซิบถาม แนบริมฝีปากของเธอ ไม่รู้ สิ้นคำตอบ ฮิวก็เริ่มต้นจุมพิตกลีบปากอิ่มของเธอใหม่ ครั้งนี้เป็นจุมพิตกระชากวิญญาณ ปลายลิ้นสักๆสอดแทรกเข้ามาในอุ้งปาก เกี่ยวพันดูดดึงเรียวลิ้นเล็กๆของเธอ จนลินดาหัวหมุนเหมือนลูกข่าง คุณจะไปดินเนอร์กับผมใช่ไหมทูนหัว ค่ำคืนนี้คุณจะต้องชื่นชอบมัน หากคุณตกลง ไม่ เดี๋ยว ฮิวเดี๋ยว ตกลง ตกลง ลินดาจะไปดินเนอร์มื้อค่ำกับคุณฮิว เธออ้าปากปฏิเสธเหมือนเดิม แต่ต้องรีบกลับคำแบบเร่งด่วน เมื่อชายหนุ่มก้มลงมาอีกครั้ง เธอใกล้จะขาดใจตายเพราะฤทธิ์จุมพิตของเขา หากฮิวเริ่มต้นอีกครั้ง เธอไม่แน่ใจว่าดินเนอร์ที่เขาต้องการเธอจะได้กินหรือไม่ เมื่อแก่นกายแข็งตุงตรงเป้ากางเกง เสียดสีหน้าขาเรียวๆของเธอ จนหัวใจดวงเล็กสั่นไหว ยิ่งดวงตาสีฟ้าใสมีแววตาแปลกประหลาดเพิ่มขึ้น เธอจึงตกลงใจไปดินเนอร์กับเขาดีกว่า ดีกว่าที่จะกลายเป็นอาหารอันโอชะของเขาแทน เพราะหากยังคงจูบกันไปจูบกันมาแบบนี้ โต๊ะอาหารอาจจะสลายไปกลายเป็นเตียงนอนแทน อีกนิดเดียว ผมก็จะยกเลิกมื้อเย็นระหว่างเราสองคน เพราะว่าคุณน่ากินกว่าเป็นไหนๆ ฮิวอบกอดร่างอวบอัดของลินดาไว้ในอ้อมแขน เขาพูดเปรยๆให้เธอรับรู้ เมื่อร่างกายคึกคักจนอยากจะงดมื้อเย็นภายนอก หันมารับประทานมื้อเย็นในห้องแทน บ้า คุณโดบยามาเหรอคะ ลินดาว่าจะถามอยู่ ทำไมคึกหน้าดูชม เสียงอู้อี้ถาม เขาก็มองหน้าแดงซ่านที่ฝังอยู่ในอก ก่อนจะตอบเสียงกลั้วหัวเราะ ไม่รู้สิ ผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เพิ่งจะเกิดกับคุณคนแรก สงสัยผมจะชอบคุณเป็นพิเศษ มันก็เลยเกิดปฏิกิริยาสู้ไม่ถอย ลินดาจะแย่เอาสิคะ แค่นี้ก็เกือบตายปวดตัวไปหมด เหมือนร่างกายแยกออกเป็นชิ้นๆเลย <laughs> ฮิวหัวเราะรา เงาลางๆของฑิฆัมพรหายไปจากใจ ดูเหมือนว่าลินดาสามารถทำให้เขาเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องปั้นแต่งหรือแต่งเติมให้เธอพอใจ เมื่อทั้งสองคนเปิดใจคุยกันตั้งแต่ครั้งแรก ต่างฝ่ายต่างปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับอีกฝ่ายได้ แต่ยังคงความเป็นตัวเองไว้ ไม่ต้องปั้นแต่งความเป็นตัวตนเข้าหากัน ฮิวและลินดาคนผิดหวังสองคนโคจรมาเจอกันจนสามารถเดินร่วมทางกันได้ ในอนาคตเขาทั้งคู่คงไม่ได้เลวร้ายนัก เมื่อร่างกายโหยหากันและกัน รสรักที่ทั้งสองคนปรุงแต่ง ล้วนถูกใจคนทั้งคู่ มันอาจจะเป็นการชักนำของพรหมลิขิตให้ทั้งสองคนได้พบรักกัน หลังจากพ่ายแพ้ให้กับความรักที่เขาคิดว่ามันคือรักครั้งสุดท้าย เจอกันอีกทีทุกสิบโมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ